หากคุณเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน วันนี้ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ เปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจค่ะ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ คอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กดหัวใจแล้วแชร์ออกไปให้คนที่คุณรักนะคะ วันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยล้าสักหน่อยนะคะ จะรู้สึกโดดเดี่ยว อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้ากับสิ่งที่เราตรากตรำทำงานมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งการเงินนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกได้เลยค่ะว่าคุณจะต้องทุ่มเท ตรากตรำ อดทน กับสิ่งที่คุณตั้งใจทำมากแค่ไหน แต่อยากจะบอกกับทุกคนว่างานที่คุณทำสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนา วันนี้อาจจะยังดูไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างนะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าสิ่งสิ่งนี้จะเป็นผลงานที่ทำให้คุณภาคภูมิใจและมีความสุขกับสิ่งนี้ได้ค่ะ งานชิ้นนี้จะประสบความสำเร็จ แต่มันจะต้องใช้เวลาและการอดทนที่ยาวนานนะคะ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญในการทำงาน กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิต อยากให้ทุกคนโฟกัสกับงานที่ทำด้วยจิตใจที่มีเมตตาอยากให้ทุกคนได้ดี อยากให้ลูกค้าของเราได้ดี อยากให้คนที่รับไปได้ดี มีสิ่งหนึ่งที่นัทอยากให้ทุกคนได้ตระหนักและก็ระวังเอาไว้ นั่นคือความรู้สึกโดดเดี่ยวในหัวใจค่ะ บางครั้งบางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกใจไปซะทุกอย่าง เราทำสิ่งนี้บางคนก็ไม่ถูกใจในสิ่งที่เราทำ เราทำสิ่งนี้หลายคนก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำ ฉะนั้นเราอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกกดดัน และรู้สึกท้อแท้ได้ในบางเวลา อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่เข้มแข็งค่ะเพราะสิ่งที่ทุกคนกำลังทำอยู่ในตอนนี้นั้น จะสร้างโอกาสสร้างชีวิตให้กับคุณได้อย่างแน่นอน เข้มแข็งนะคะ แล้วทำต่อไปด้วยหัวใจที่มั่นคง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์แชร์ออกไปให้คนที่คุณรักนะคะ